อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ รัศมีแขวีดีโอคอลเปิดใจ หลังข่าวซวยไฮโซหนุ่มเอาขวดฟาดหน้าได้เลือด รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นที่ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครแต่โชคไม่ดีบังเอิญเช็คอินร้านอาหารเดียวกับไฮโซหนุ่มที่ควงดาราสาวซึ่งกำลังตกเป็นข่าวดราม่ารักวุ่นๆขาเตียงร้าวกับสามีด็อกเตอร์ย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ในร้านอาหารย่านพัทยาคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารัศมีแขแค่นั่งอยู่เฉยๆแถมยังอยู่คนละโซนกับไฮโซหนุ่มแต่อีกฝ่ายไม่รู้ว่าเมามาจากไหนจู่ๆก็ปาแก้วลงพื้นก่อนจะเอาขวดฟาดหน้าตีลงมาตรงจมูกทำเอาดาราสาวที่ไปด้วยหน้าเหวอเพราะเป็นเพื่อนร่วมวงการโชคดีแค่แฉกถากมีฟกช้ำบ้างเลือดกำเดาไหลข่าวเมาบอกว่าไม่เอาความแต่ความจริงเจ้าตัวลงไปบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วจ่อเตรียมแถลงข่าววันที่เก้ากันยายนนี้แหล่งข่าวยังบอกว่ารัศมีแขไม่ติดใจพร้อม save เพื่อนนางเอกสาวเพราะเห็นกันมานานแต่ไม่ขอ save ไฮโซหนุ่มเพราะทำเกินกว่าเหตุไปจริงๆล่าสุดเจ้าตัววิดีโอคอลเปิดใจกับมดดำกระชาภาในรายการข่าวใส่ไข่ระบุว่ายอมรับโดนตีหน้ามาจริงๆแต่เป็นความเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่เป็นอะไรมากไปทำงานได้แล้วเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าฝั่งคู่กรณีจ่ายเงินมาแปดหลักให้ยอมความกันนั้นรัศมีแขบอกว่าถ้าจ่ายมาก็ยินดีแต่ตอนนี้ตัวเองก็ยังไม่ได้โอนค่าเอ็กซเรย์ให้น้องที่ช่วยจ่ายให้เมื่อคืนเลยมดดำถามต่อว่าเขาเอาขวดตีหัวจริงๆไหมรัศมีแขก็ตอบว่าอ๋อไม่ค่ะถูกตีเข้าจมูกแต่ไม่เป็นอะไรมากโดนนิดเดียวค่ะแล้วก็มีโดนข้างๆฟกช้ำบ้างเลือดกำเดาไหลถามว่าอีกฝ่ายติดต่อมาขอโทษหรือยังมีติดต่อมาว่าอยากจะคุยแต่ทางเรายังไม่พร้อมเราจะต้องมีการดำเนินเรื่องคือจริงๆแขก็ไม่อยากยุ่งอะไรแต่พอดีเพื่อนที่มา support เขาก็บอกว่าให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องดีกว่าเราก็เลยต้องทำให้มันถูกต้องค่ะอยากฝากอะไรถึงคนตีไหมเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะมันทำไปแล้วด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเอาเป็นว่าเรามาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ